เออเราใช้ปลาคังไข่เจอดอปลาหนองเฮดนะ จะรีเป้าอย่างปลาเลียเปปลาชะเปตรงนี้อยากมองหนองเฮดนะ คังไข่ชื่อปลาพลสวรรค์เลยอ่ะ เสียงขวานเนี่ย ชื่อปันเดอ ที่ที่เราเจอปลาน้องนะ เบิ่งคู่ต่อไปนะ เมื่อกี้แข่งไข่ เทไปนะ บานี้มา สู้กับทีมหนองเฮดนะ คะแนนหนึ่งศูนย์
นี่
คะแนนสองศูนย์ คะแนนสามศูนย์ วันนี้ออกไปคะแนนหนึ่งสาม
À, gì nè?
เลย
Bây bây cũng rồi gì chứ? Gì à?
คะแนนสองสาม คะแนนเปออน แก้ไขไป สวย กับบอกได้โอ้
Bên chị bắt tao nào nhá? Nó nó nó. Là lỡ lọ.
คะแนนสี่สอง รอนะ
那就崩就些了是吧？
คะแนนคะแนนห้าต่อสอง
สอง
ยิงมาเลย สวย
โอ้ย
คะแนนหกสอง มาเลยสวย คะแนนเจ็ดต่อสอง
嗯，这什么活动什么什么的？
มีเซิร์ฟข้าม
哎，
คะแนนสามต่อเจ็ด
哦，当着
มาเลยมาเลยงามหลายได้บ่
Là tôi nó mà lấy trong tới
คะแนนแปดต่อสาม
tôi chỉ tòn cho mình đi giấc mà
ตั้งเข้าไป มาเลยอีกแล้ว
À,
คะแนนสี่ต่อแปด คะแนนเปล่าอยู่นะ บล็อกเท่านะ
nó thôi à
คะแนนห้าต่อแปด ชี้นะ มาเลย งามหลาย
Nó
คะแนนห้าต่อเก้า
chúng tôi
แก้ไข ตั้งมา ยิงงามหลาย คะแนนหกเก้า
Nó thế nào nó mà chả có cua
มาเลยอีกแล้ว
Tôi bỏ nhá,
คะแนนสิบต่อหก คะแนนเก่าเจ้านะ บัวเออ แก้ไขรอมาเลยด้วยมาเลยด้วยโอ้ คะแนนเจ็ดต่อสิบ เก่าต่อเชียนะ
Nó thông là cũng được có lái liền à.
แต่เที่ยงจะไล่
ตั้งเข้าไป ยิง ได้บ่ ยิงอีกแล้ว
Li yang li yang gặp tới tôi luôn cực
คะแนนสิบเอ็ดต่อเจ็ด
Ờ.
คะแนนสิบสองต่อเจ็ด
Ờ.
มาเลย แก้ไขไป อือ โอ้ย
Có tới tướng bỏ thế chẳng.
คะแนนสิบสามต่อเจ็ด คะแนนสิบคะแนนสิบสี่ต่อเจ็ด
Còn trắng trắng bây giờ. Chờ chờ có tới
คะแนนกรอบเราต่อเชีย
lá bây giờ.
มาเลยอีกแล้ว คะแนนสิบห้าต่อเจ็ด เกาชีต่อเชียเกียนะ ชอบไปตรงมาเลยให้กับเกียนะ ตั้งมา
Là hết thì lỡ bây giờ là hết giờ
คะแนนสิบหกต่อเจ็ด ก็เจ้าตัวเสียนะ ตั้งเข้าไปได้บ่ นี่ คะแนน
Là cha lý dân
คะแนนแปดต่อสิบหก
là chúng ta bắt đầu cái lý dân
Cái nâng cái chi chứ có lần từ lần từ là là cái lần này lắm
ตั้งเข้าไปเก้ไข
nên phải nhầm bỏ cả lấy nhầm lo cả tôi là cái chế chỉ chân sai thôi.
Nhằm vào tôi trong cơ hết lọ
Ô nhau แข็งไอ้ยังเดินnhầm
คะแนน เก้าต่อสิบหก
lo nó cho cứ làแข็งยังเดินติด
จูตะกดเจ้านะ
สา
nên là hết lý dân là tôi trong nhà thầu lúa thôi.
แก้ ไขมาเลย ตั้งเข้าไป เอามาเลยมาเลย สวย
Cho nó cho lúa tắn lê nó cho tắn lê nó sẽ chỉ bao tôi tôi từ ấy
Ừ cơ.
cho tắn lê nó mà nó phải đó phát luôn nè
คะแนนสิบเจ็ดต่อเก้า จูตะกบ ชานะ
họ sẵn lô nó mà chỉ phải ít pan đâu sao
จูเกียงคือ ชงก็ดีเถอะ
cưng cưng ở bên nó mà
คะแนนสิบแปดต่อเก้า
nhỏ thân nào nào nó sao là
เธอ มาเลยแล้ว
Chú chứ họ
คะแนนสิบแปดต่อสิบ
à ít họ nè nó
ตั้งเข้าไป ยิงสวย
แต่ละจีเจnó ô thế này nhỉ.
cho ít họ hả hả lá dày hả
Ô giờ nó thử rồi chỉ tôi cho nó nó chờ lấy không
คะแนนสิบเอ็ดต่อสิบแปด
à giờ lấy trong cơ
ừ thầu cho cái lá dày nó chị nó cóแต่แต่cứng rồi
แก้ไข อู้ชงก็ดีเถอะ
nên nó mà lộ cái tờ phát mộng phát xiên là
Hay nó.
คะแนนสิบสองต่อสิบแปด
giờ chấm bắt đu ờ chấm bắt đu là thổ lùa giờ giờ lấy lung lung ó
Hay nó. Cho thế nào?
ตั้งเข้าไปเก้ไขโอ้
có cảm ơn chị cú lù
Hai đúng rồi. Cho nên ông lên chỉ luôn nó này.
จะกำกับบอลเจ
Là hay không?
cú lù đó
กูรู้นะอ่ะ
Cho thổ nè.
ờ
จนชอบป้าแล้วเนี่ย
xe gì hết chị ông ôm cú lù đó
ที่ ช้าช้า
Nó giờ chỉ có nó nè.
เต๋อเลยเห รอ คะแนนเก้าแล้วนะเมื่อกี้สิบเก้าโอ้ชื่อรู้แล้วจะมีอ่ะ
Sáu lái nè. Nghe cái cho ha.
คะแนนสิบสองต่อสาวยังเกมยังลูกเดียวเนาะ
Cho chơi lo cho lo lo đó.
มาเลยสุดท้ายดูสวยถือว่าเซตที่หนึ่งจบไปเนาะชนะไปเนาะทีมดงเฮดหรือว่าทีมดอน Don yang เนาะชนะไปเซตที่หนึ่งเพิ่งต่อไปเซตที่สองว่าทีมใดสิชนะเนาะชิต่อไปแล้วเซตที่ออนะเราเปลี่ยนดักปานอย่างนะเซตที่นะปานอยปาดอน Don yang นะ Don yang ก็เปอร์เซ็นต์ <laughs> ที่จะฉีดสุดตาอ่ะ <laughs> ชอจีนาทีโชว์นะใช้เด้อ
cái gì chơi nào bao nhiêu gì cái mà thế chị ta chúng ta nã tập phải là chỉ có là chỉ có thế rồi sao ăn đâu xíu nó
เออยะ
tôi sao chú sầm mà nó ai bé tờ thế chị
ฉันเราเซตที่ อ๋อ <laughs> ไม่เถอะสาใช่ให้เลยอ่ะฉันเราเซตที่อ๋อนะ Don yang ยะปา เสริมเนี่ย นะ
ta chỉ có ít lần sau là nhà có chỉ tờ thế ta chỉ
เจ้าหลังยะ
trong lần tờ thì tờ là thế thế bỏ
เต๋อยะเต๋อยะ จิตเต๋อยะเจ๊ปอโอ้งามไรคะแนนอีเขียนนะใช่ไหมล่ะชาขังขาได้อีเขียนนะ
nè bố bị chơi bị sang lầu phát màu phát xì nhưng
อ้าวไม่เจ้าอ่ะ
hàng走人家头路人家来个那是找不人了，这我
เดี๋ยวค่าซ่อมเนี่ย
ยังขัดซ้ำจริงเนาะ
ยิง งาม คะแนนสองศูนย์
Ngon giờ để ôi ít tiền cho.
คะแนนยังอศูนย์กันนะใช่ไปแล้วอเกียร์นะทั้งไข่นะ
Lục khẩu tôi bạc là cái gì? Khi lục khẩu theo chả là.
คะแนนสามศูนย์ ยิงมาเลยด้วยโอ้มาเลยให้เตีย
Số
Nếu nó cho chế.
คะแนนหนึ่งสาม
Nếu nó cho chế rồi phải trông đã lên đó.
เป้าหมายอ่ะ
Ờ.
เป้าอยู่จั่ว
Thăm mày này hả? Là nó lúc nửa xì xì cái xì chế.
หัว งามหลายคะแนนสองสาม เซอร์เข้ามาโอ้
Số xì số xì số xì.
คะแนนสามเท่า
รุ่นพี่โอเลยจ่าจะรุ่นน้องโอละกาเกลิน
เก้ไข งามหลาย คะแนนสี่สาม
เตี๋ยchỉ hiểu được là nhà.
อันนั้นจะเจ๊เก๋อบ้านเราเนี่ย
เจ๊เขาเจ๊
เออ
เขาจะพูดว่าเราจะต้องจับ
คะแนนห้าสาม ชี้เปล่าน่ะเออ ชี้เป๊น่ะ
Nè cho sai đó. Nè cho sai gì rồi, giờ cho nó bán thì thế gian chạy trồng chia nữa. Phụ cái bán tới tua nữa.
งามหลายยิง มาไทยไทยของเด้อ
ไทยก็ทอดโจอยู่หัวหน้าสุดเจ
จนเลยเขาโต
เขาจนชั่วโมงถ้าตัวหัวหน้า
คะแนนห้าสี่ เมื่อกี้นับหลงนิดนึงเนาะ
เยอะ กันเลี้ย ลูกตัดเลย
มาเลย
ตรงดูตรงนั้นเด้
เออนอนลูกเจ๊ยัง ไป
คะแนนหกสี่ แล้วคะแนนห้าเท่าเนาะ คะแนนหกห้า คะแนนเจ้าจีนะ
Choรุ่นพี่กับไม่เตะจ้ะ อยากสุดสีเลยแต่หน่อย
มาเลยด้วยมาเลยโอ้ บอกเขาเลย
เออชอบ Tao hay mua khóm hoa thì xí nè, tôi bỏ chi đâu rồi. Giờ có sao còn tao mua khóm hoa
คะแนนเจ็ดห้า
tôi bỏ liền.
Giờ sao cậu tao nói hàng tia theo rồi bé trong đá đấy nó.
Rồi sao còn tao này này yên chia này tao nó mà đi đi nữa à.
คะแนนแปดห้า
Ý tao chi.
ชอบตัวชิปโปเปซ่ากูน่ะ
Ờ thế à.
เรียบไปเลย <laughs> 不得去山里啊！
我到他苏西通
他都是，啥都白啥过来，
Ông mà ông muốn đua.
我们都呀。
Cô không còn đâu nào cũng giờ không liên hệ bé bé không để bé. Thà số先这样。
Để ta bảo nó này sẽ thon giờ 做
คะแนนเก้าหก เจ้าจัวนะจัวเจ้านะ
咱中国产出呗，反正
คะแนนเจ็ดเก้า
Rồi lấy dùng cho giờ sao cái tấm một cái mua nó sao?
ลูกนี้เอาไปคะแนนสิบต่อเจ็ด
Nó cái thằng nó sao là
Phần nó sao?
คะแนน สิบเอ็ดต่อเจ็ดเก้าอี้ต่อเชียนะ
nó chính tế cái này nó cho ta tỏ là tiền giờ nó sẽ nó là sắp bảo liền nè.
ลูกนี้เอาไปคะแนนแปดต่อ สิบเอ็ด
Nó chỉ cho cá là bà ta nó giờ là bắt xong mà tiền
คะแนน เก้าอี้
nó ít lúc thế bé té mình tao rồi nó chỉ cho cá không không là hay cho nó cũng cho nó.
เอ้ย
Ôi yo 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 nó mong kia
คะแนนสิบสองต่อแปด Don yang VS ได้สิบสองเนาะ
nó mong kia đâu.
คังไข่ได้แปด มาเลย เก๊ไข่เองโอ้สวยโอ้โอ้งาม
Lại bây giờ.
งามโอ้มาเลย
เดี๋ยวนอนลูกทั้งโชว์
Sao mà ta cho tao nói rằng thế nào bây giờ? Giờ nó luôn khi sẽ về cơ nó.
นอก ก้า
Don yang ได้สิบสาม ຄັງໄຂໄດ້แปด ตั้งเข้ามา งาม โอ้ย คะแนนสิบสี่ต่อแปด Don yang ได้สิบสี่
Giờ
มาเลย
tao mua có mua cái gì vậy?
ตั้งเข้าไปมาเลยมาเลย โอ
Tao mua có mua cái gì?
้
เด้
คะแนนเก้า
Chỉ cha ít bộ lỗ rồi, có chỉ ăn đi luôn thôi.
สิบสี่ คะแนนสิบห้าต่อเก้า Don yang สิบห้า
Ba sao tao nha, bữa rồi thì kháng khải rồi, kháng khải chờ chờ nó chi à, tao nó nó
หัว
rồi ra thế gì
คะแนนสิบหกต่อเก้า
ba luôn thi sao tao nó cổ cho ba tao chua thế
สิบเจ็ดต่อเก้า เก้าชาต่อจัวนะ
cái ba điều rồi ta cho tôi nó mà chính để cho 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 nó hay sáng nó cái gì à cho nó hay sáng nó thế cho cho của mà cho chị thế này
ได้อยู่
xì mà lê à lúc mà lê như vậy à
อื้อ
chả như đó mà lê sắm mỏng
คะแนนสิบ แปดต่อเก้า
ít bỏ năm lo lê sơn nó do cho kim được nó thì thôi dễ quá là sắc ăn chứ
คะแนนสิบเก้าต่อเก้านะ
dân lỗi là có là Chua to cầu chua ô tổn đấy rồi.
คะแนน ถือว่าชนะไปนะ
Đi chào là cơ cho ai chị luôn thi là mà giang lì nữa.
Don yang ชนะ ไปสองเกม สองเซตไป Don yang ชนะไปนะชนะไปออสเซตนะ คัง ไข่ดาชื่อบานาดัวนะ
Lần đầu tiên chỉ mong nó nói thi cho là tao sẽ con chỉ mong đấy rồi đấy. Ừ.
โอเค ใช้ลูกปัดเชียร์นะ
Khang khản cho nó chuyện nó ra nên lúc bê rồi đó.